นี่นะครับวันนี้ลูกค้ามาดูบังโซ่ ลงไปข้างหลังครับ เดี๋ยวลองผมเทียบให้ นี่ นี่หนึ่งรู
ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้
ต้องตัวเมื่อกี้หรือว่าตัวดำเนี่ย
ใช่ เดี๋ยวลองไปดูไม่ได้นี่หูหลังมันยาวกว่าใคร นี่อ่ะเดี๋ยวลองแบให้พี่เขาดูดิ เรียง
พี่ของมี แบต ข้างลูกนึงนะครับพี่
แบตมีครับ
ใส่เอาไปใส่สปาร์คไอรุ่นในร้อยสิบห้าไอ
ได้ใช้แบตลีโอได้ครับเหมือนกันอันนี้ก็อันนี้สองห้าศูนย์นะครับ
ครับผม
แล้วก็อันนี้เบอร์อะไรวะ หกสิบก็สองสองห้าแล้วก็สองร้อย
ครับผม
เดี๋ยวห้าเส้นแบตลีโอหนึ่งลูกหนู
แล้วก็ แบตโลหนึ่งลูก
มีปะชั้นข้างล่างอ่ะ อ่า
พี่มีตะกร้าของไอ้สปาร์คปะ
ไม่มีครับยามาฮ่าไม่มีเลย
เดี๋ยวครับ
ใช่ยามาฮ่าผมไม่ยังไม่มาครับ ตอนนี้จะมีแต่ของฮอนด้า
พี่ขอดูชุดสเตอร์นี่หน่อยครับที่ผมเห็นพี่ลงไลฟ์ TikTok อ่ะเห็นว่าถูกมากเลย
เนี่ยครับ ได้ครับแน่ครับนี่นะครับจะให้ดู
อยากจะลองไปดูครับพี่
นี่ครับ
อุตส่าห์ติดตามถามมาดูตลอดเลยครับพี่
<laughs> ขอบคุณครับ
ครับติดตามดูเห็นพี่
นี่